สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับรถมาด้า bt ห้าสิบสองจุดสองเกียร์แมนวนวลนะครับครับสำหรับในช่วงปลายปีนะครับเราก็จะมีนโยบายใหม่นะครับในการชักชวนลูกคา้า ที่สนใจนะครับในระบบ NGV TFC รุ่นใหม่นะครับคือรุ่นท TFC7 นะครับซึ่งกำลังจะเปิดตัวในปี2 0 1ป2014นะครับเพราะว่าในอดีตนั้นนะครับทาง NGV Development ก็วิจัย ในทีมงานกันเองนะครับและก็ในปีนี้นะครับสำหรับที่ทีเจ็ดเราก็ได้มีการเปิดโอกาสให้ลูกค้าที่สนใจนะครับได้มาร่วมมีจใจในช่วงเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวานะครับเพื่อที่จะ ค้นหาข้อดีและข้อด้อยนะครับในรถแต่ละรุ่นนะครับครับสำหรับวันนี้ก็เราได้มาทดสอบรถมดาด้ามีที่ห้าสบโปนะครับสองจุดสองเกียร์นะครับก็ถือได้ว่ารอบนี้นะครับเรามาขับลองเล่นในช่วงเช้านะครับก็ สักครู่ลูกค้าก็จะมารับรถนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะให้ท่านผู้ชมได้ไปพูดคุยกับลูกค้าเรานะครับว่าผลของการใช้งานแล้วเป็นอย่างไรนะครับหลังจากที่ลูกค้ารายนี้ได้ติดตามผลงานกันมาแล้วกว่า3ปีนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับวิ่งไปแล้ว2,200ก่ิโลนะครครับสำหรับในระบบ NGV TF c 7นั้นนะครับด้วยระบบที่พัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องนะครับในระบบ NGV TF c 7ก็จึงจึงเป็นกฎเกณฑ์แบบใหม่นะครับซึ่งเราจะ ไม่ต้องปรับยูนนะครับก็คือหมายถึงว่าทีมงาน N.V. Development นะครับก็จะทำการเซตอัพนะครับเซตอัพเซตอัพแล้วให้เจ้าของรถที่นำรถมาร่วมวิจัยนะครับมาร่วมทดสอบกันคอมเมนต์ Comment นะครับคอมเมนต์ Comment แบบมืออาชีพนะครับและก็ พอถึงเดือนพฤศจิกเดือนธันวานะครับเราก็จะสรุปผลว่าจะตั้งเกณฑ์ในแบบใดที่เป็นค่ามาตรฐานนะครับและก็หลังจากนั้นนะครับลดรถรถทุกทุกคันนะครับที่เข้ามาติดกับทาง NTV d e v e l OPMENT นะครับก็จะไม่มีการเซตอัพใดใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งจะยึดถือตามมาตรฐานของโรงงานประกอบรถยนต์นะครับซึ่งโรงงานประกอบรถยนต์นั้นนะครับทุกโรงงานนะครับ ที่ประกอบรถยนต์มาให้ท่านผู้ผชมท่านผู้ใช้งานนะครับที่ได้ใช้ใช้กันอยู่นั้นนะครับซึ่ง ECU นั้นก็ทุกตัวก็สามารถที่จะเซ็ตค่าใหม่ได้ทั้งสิ้นนะครับซึ่งโรงงานนั้นนะครับเขาก็จะไม่อนุญ,ญาตนะครับเพราะว่าม,มันเมื่อการเซ็ตไปเซ็ตมามันก็จะไม่ได้ค่าแต a n าซึ่งในระบบการเซฟตี้อะไรต่างๆนะครับก็ะจะทำให้ไม่อยู่ในเงื่อนไขของการประกันเพราะว่า ถูกควบคุมในเช่นว่า,าการทํางานสมมุเต็มร้ออาจจะวิ่งทะลุ200นะครับเขาก็จะคุมกันอยู่ที่ร้อนะครับซึ่งเป็นที่มาของแวดวงของการแต่งรถที่มีการยกลางดันล่างปรับมูดปรับอะไรต่างๆนะครับซึ่งศักยภาพรถโดยพื้นฐานแล้วเขาทาได้อยู่แล้วนะครับเขาจึงได้กําหนด